ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะปวดกระดูกประจำเลยเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ไฟหรือเปล่าคลอดแล้วไม่ได้อยู่ไฟเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ปวดกระดูกช่วงหน้าหนาวไหมคะคุณหมอ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะปวดกระดูกประจำเลยเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ไฟหรือเปล่าคลอดแล้วไม่ได้อยู่ไฟเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ปวดกระดูกช่วงหน้าหนาวไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่พวกอาการเรื่องของโรคข้อเสื่อมต่างๆอะค่ะหรือพวกข้ออักเสบเนี่ยพออากาศเย็นเนี่ยมันจะมีอาการปวดมากกว่าปกติอยู่แล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าเวลาที่อากาศมันเย็นลงอะค่ะ หลอดเลือดเล็กๆมันก็จะหดตัวเล็กลงนึกออกไหมคะมันไม่ได้ขยายขึ้นเวลาหลอดเลือดมันแบบหดตัวเล็กลงเลือดไปเลี้ยงบริเวณนั้นลดลงที่มันมีการอักเสบแบบมันก็ทำให้เกิดการขัด
ค่ะ
หรือว่าปวดง่ายมากกว่าปกติก็ถามว่าสัมพันธ์กับเรื่องของหลังคลอดเราไม่ได้อยู่ไฟไหมเราพบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอากาศเย็นปุ๊บแล้วมีการปวดข้อจริงๆอาจจะต้องไปดูว่ามีปัญหาเรื่องข้อกระดูกเสื่อมหรือข้ออักเสบอะไรไหมจะได้รักษาให้มันถูกวิธีหรือว่าถูกทางเนาะค่ะ
ค่ะ